อสมท สังคมสร้างสรรค์ด้วยปัญญา Infinity Inspire
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกับพวกเราแบบนี้แน่นอนเลยกับรายการเขย่งก้าวกระโดดครับ
กระโดดใช้ชีวิ
กระโดดใช้ชีวิ
ต
ต
เย่กลับมากระโดดใช้ชีวิตนะฮะประสบการณ์ชีวิตของคุณต้องใช้ซะครับ
เจดอนครับ
ดีเจอ้นครับ
และดีเจครับผม
ใช่แล้วนะฮะเจอพวกเราเป็นประจำอย่างนี้ทุกวันพุธนะฮะห้าทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีเป็นประจำเลยนะครับ
ถูกต้อง
ถูกต้องครับผม
สัปดาห์นี้รายการของเราจัดเต็มให้กับทุกท่านแน่นอนเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าวันนี้
ครับ
เรามีอะไรทุกคนได้ชมกันบ้างครับ
เขย่ง 9 กระโดดวันนี้ ช่วงทำนองนั้นพบกับเรื่องราวอื่นๆ อีกมากมาย บนเส้นทางสายดนตรีของ ETC อัปเดตกระแสนิยมเอาใจหนุ่มสาวในช่วงวาเลนไทน์ที่ใกล้จะมาถึง เมื่อหนุ่มมาดแมนทำเค้กวาเลนไทน์ในช่วงออกสนาม และตัวจริงที่มีวันนี้เพราะผีให้ ป๋องกพลทองพลับ
และวันนี้นะครับคงจะทราบแล้วว่ารายการของเรามีอะไรให้ชมกันบ้าง
ครับ
เริ่มต้นช่วงแรกนี้เลยดีกว่านะฮะทำนองนั้นนี่เป็นไง
อ๋อ ทำนองนี้นะฮะที่ผมบอกไป
ทำกันบ้านมา
ครับ
พี่ดอสของเราจะพาไปเจอกับศิลปินนะฮะที่มากด้วยความสามารถ
ครับ โอ้
และโดดเด่นทางด้านดนตรีอีกด้วยพร้อมกับโชว์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร
ว้าว ว้าว
จะกินกล้องไปเลยไหมคราวนี้เป็นใครครับพี่
นะ วันนี้ผมจะพาไปพบกับศิลปินที่ไม่ได้เป็นเฉพาะไอดอลของคนฟังอย่างเดียวแต่ว่าเป็นไอดอลของศิลปินรุ่นใหม่ด้วย
นี่ไงใช่เลย ผมรู้วงอะไรอะวงอะไร
เฮ้ย
ETC
วันนี้ได้เจอเขาแน่นอน
ต้องบอกเลยว่าหน้าที่นี้มีแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะออกไปถ้ารู้ตัวแล้วก็เชิญครับ
ครับ ครับ
ไปเลยฮะเออ
โอเคหนึ่งสองสามโอเคเหลือกันอยู่สองคน
ไปเถอะ ไป
ครับผม
ในช่วงทำนองนั้นวันนี้ครับผมพาทุกคนมาสัมผัสกับกลุ่มศิลปินคนดนตรีตัวจริงกับทักษะทางดนตรีและการทำงานที่หลายคนต้องยกนิ้วให้ในความสามารถ
ช่วงชีวิตที่เคยรักใคร ไม่เคยล้อเล่นกับหัวใจ แต่ว่าทุกคนเข้ามาคบกันไม่นานเขาก็ไป แต่ละครั้งก็คอยทุ่มเท แต่สุดท้ายก็ยังเสียใจ เจ็บจนคุ้นเคยแต่ไม่ชอบเลยที่ต้องไม่เหลือใคร ดังฟ้า ที่แค่เพียงต้องการแกล้งกัน ให้ฉัน ต้องพบเจอแต่ความเจ็บช้ำใจ จนไม่รู้ ว่ารักแท้หน้าตาเป็นเช่นไร ก็ยังไม่พบเจอใครที่รักกันจริงสักที โอ้ จะมีไหมสักคนมาเปลี่ยนชีวิตของฉันจะคือใคร ที่จะรักจริงไม่ทอดทิ้งกันอยากจะรู้จะมีไหมสักใจจะได้เจอเธอ อยากรู้เธอคือใคร ที่จะเป็นรักสุดท้าย ของฉันจริงๆสัก ที
ETC นะครับคือ วงดนตรีที่เริ่มต้นกันมาด้วยมิตรภาพความเป็นเพื่อนกันเล่นดนตรีร่วมกันมาตั้งแต่เชียงใหม่สิบกว่าปีจนถึงทุกวันนี้นะครับสิ่งที่เราเชื่อมั่นมากที่สุดก็คือเสียงดนตรีคือสิ่งที่ทำให้เราผูกพันกันเราเชื่อมั่นว่าดนตรีนี้แหละจะทำให้พวกเรา ETC เดินต่อไปเรื่อยๆครับ
และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับศิลปินที่เรียกว่าเป็นเป็นอ้ายของผมนะฮะเพราะว่าพี่ๆเนี่ยเป็นหนุ่มเหนือนะครับทั้งหมดเลยนะครับพี่ๆวง ETC นั่นเองนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่หนึ่งนะฮะพี่โซ่ครับผมพี่มิ้นพี่โอเล่แล้วก็พี่บีนั่นเองนะครับเราทราบมาว่าเพิ่งฉลองคอนเสิร์ตใหญ่กันไปครบรอบสิบปีของ ETC คอนเสิร์ตเป็นไงบ้างครับ
ผ่านไปด้วยดีครับ
ครับ
วันที่สามสิบพฤศจิกา
ครับ
เราจัดที่ Impact Arena บัตรก็โซเอาจริงๆดีใจมากๆที่แบบคนดูเต็มตั้งแต่ต้นโชว์จนถึงจบโชว์วันนั้นเราเล่นกันไปเกือบสี่ชั่วโมง
ครับ
กว่า
ครับ
ก็นานกว่าที่เราคิดไว้
อืม
ตอนแรกไม่ได้กะนานขนาดนั้นแต่ว่าตาม feel อะไรไปเรื่อยๆรู้ตัวอีกทีจะเที่ยงคืนอยู่แล้วแต่คนก็ยังอยู่กันแน่นเลยต้องขอขอบคุณมากๆที่ที่มากันวันนั้น
อ่า ครับ
ยังจำความรู้สึกได้อยู่เลยครับ
ครับ
ประทับใจเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราตั้งใจทำคอนเสิร์ตแบบมีแสงสีเสียง
ครับ
production ทุก ๆ อย่างรวมเข้ากับเพลงของเราอะครับ
อืมชื่อคอนเสิร์ตว่า
ETC สิบ ปี Back to the Future
Back to the Future คอนเซ็ปต์เป็นยังไงครับ
สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราแบบมีอะไรร่วมกันมา
ครับ อืม
เราก็ทบทวนของเก่าร่วมกันให้คนดูได้เจออะไรใหม่ๆด้วย
ครับ
นั่นก็คือ To the Future
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เจอกันมาสิบปีแล้วเนี่ยเราได้มีความสุขกับอะไรมาบ้างแล้วก็
ครับ
สิ่งที่คุณกำลังจะได้เจอต่อไป
ครับ
มีอะไรบ้างก็ซึ่งจะรวมอยู่ในคอนเสิร์ตนี้
แฟนๆ ให้การตอบรับอย่างดีมากเลยครับพวกเรายังคาดไม่ถึงเลยนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่พวกเราได้มีเวลาซ้อมกันเยอะมากที่สุด
เป็นคอนเสิร์ตที่แบบตื่นเต้นที่สุดเลยครับตื่นเต้นเพราะว่าคนเยอะมากคนเป็นหมื่นเลยอะเก่งเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
เองครับซ้อมดนตรีซ้อมร้อง
ครับ
ซ้อมเต้น
ครับ
ซ้อมเต้นเยอะที่สุดสองเดือนซ้อมเต้นเดือนครึ่ง
มีเต้นด้วยเหรอครับ
มีเยอะเลย
ในโชว์เลยครับ
โอ้ยอย่างนี้ต้องไปดูในในดีวีดีคอนเสิร์ต
ก็พยายามจะให้มันครบครบรสอะนะ
ครับผม
พอเราเล่นดนตรีกันไปแล้วเวทีมันใหญ่ไง
ครับ
มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็แบบเออเต้นกันสักหน่อยคนก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยมีการเต้นกันด้วย
มีการเต้นมีอะไรอีกไหมฮะพิเศษพิเศษ
มีเปิดความในใจ
อ๋อเปิดความใน
มีการพูดอะไรกันแบบที่เราไม่เคยพูดกันมาก่อนในวงห้าคนนี่แหละ
อืม
พูดแบบเป็นความในใจที่แบบอยากจะพูดกับเพื่อนอะไรเงี้ย
เปิดใจอะไรเงี้ย
เปิดใจอะไรเงี้ย
พี่โอเล่บอกว่ามีการระบายความในใจระบายอะไรกันนะฮะพอจะบอกเราได้ไหมครับในคอนเสิร์ต
คือมันไม่อยู่ในสคริปต์
ครับ
กับให้คนกลับไปคิดคำตอบว่าแบบ
อืม
ถ้าเราต้องพูดความในใจสักอย่างหนึ่ง
อืม
สิ่งที่ไม่เคยบอกกันอะไรเงี้ยใครอยากจะพูดอะไรบ้างให้กลับไปคิดนะแต่ว่าตอนซ้อมเราไม่ต้องซ้อมตรงนี้
ครับ อืมอืม
แล้วเราถึงเวลาจริงอ่ะ
ก็พูด
ก็พูดออกมานะอะไรเงี้ยก็ไล่ไปเลยทีละคนวันนั้นก็ได้เห็นน้ำตาลูกผู้ชาย
ครับ ถามถึงความรู้สึกภายในใจดีกว่าว่าทำไมวันนั้นเนี่ยถึงมีน้ำตาลูกผู้ชายจากวง ETC ฮะ
มันออกมาเองมั้งครับมันแบบพอพูดไปแล้วมันแบบเป็นสิ่งที่ไม่เคยพูดกันไงเหมือนบางคนไม่ไม่ไม่กล้าบอกรักคนที่รักอะไรเงี้ยพอวันหนึ่งที่ต้องพูดออกมาแล้วก็แบบเฮ้ยมันซึ้งนี่หว่าเฮ้ยน้ำตาก็ออกมาไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยเพราะปกติเราไม่ได้พูดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ในโอกาสนั้นเราได้พูดแล้วก็พูดต่อหน้าคนที่เป็นพยานเยอะขนาดนั้น
ครับ อืม ครับ
ความรู้สึกมันมาเอง
พออยู่ตรงนั้นอะ
ฮะ
เห็นคนดูอย่างเงี้ยไม่น่าเชื่อว่าคนจะซื้อบัตรมาดูเราได้คนเป็นหมื่นมันเกิดความรู้สึกว่าถ้าไม่เป็นเพราะเราห้าคน
อืม ครับ
หรือว่ามันจะเกิดอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยมันเป็นความตื้นตันใจตอนนั้นเลย
อืม ครับผม
เรามาถึงตรงนี้เราทำได้อย่างเงี้ย
ครับ
อย่างที่พี่มิ้นพูดเลย
ครับ
พอเราไปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วหันไปดูแบบเพื่อนๆแบบยืนผมผมยืนยืนอยู่ริมอย่างนี้มันเหมือนกับเราเล่นดนตรีอะครับเหมือนกับนักรบครับ
ครับ ครับ
ออกแบบรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาเพราะทุกครั้งที่เวลาผมนั่งที่ตำแหน่งผมเนี่ย ผมมองไปมันมันจะเจอมุมเดิมไหมครับ
อืม
เจออ่ะพี่มิ้นจะอยู่ตรงนี้พอหันไปปุ๊บอ่ะพี่เล่อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ
ครับ ครับ
มันเป็นภาพที่เราเห็นตั้งแต่เราเป็นนักศึกษาแล้วอะแล้ววันนั้น เราอยู่ตรงนั้นแล้วคนแบบเป็นหมื่นมาดูคอนเสิร์ตเราแบบพูดตอนนี้ยังยังแบบยังซึ้งเลยครับ
อืม
และที่ภูมิใจที่สุดคือเราหันไปปุ๊บ ยังไม่ใช่สมาชิกใหม่เลยก็ยังเป็นเพื่อน ห้าคนเดิมตั้งแต่เป็นนักศึกษา
ยังไม่ตายจากกันไปไหนใช่ไหม
อืม
ยังอยู่ตรงนี้มัน
เคียงบ่าเคียงไหล่อยู่ด้วยกัน
มันรู้สึกรู้สึกดีอะ
ทางพี่บีล่ะครับเป็นไงฮะรู้สึกไงครับ
ก็เป็นน้ำตาแห่งความยินดีอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าการจะเดินทางมาสิบปีกับวงดนตรีวงหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
ครับ ครับ ครับ
ที่จะที่มาถึงจุดจุดนี้ได้
ครับ
เราต้องล้มไม่รู้ตั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
ครับ
เรามีท้อด้วยนะครับบางทีเรามาด้วยกันห้าคนในเชียงใหม่เริ่มจากศูนย์เลย
อืม
จนถึงมีจุดติดลบด้วย
ครับ
จนกระทั่งมาถึงจุดนี้ได้ก็คือเราไม่ทิ้งกันแล้วเรายังอยู่ด้วยกันตลอดซึ่งเป็นน้ำตาแห่งความดีใจอย่างเดียวล้วนๆเลยครับ
ตอนที่เราท้อนี่ท้อขนาดไหนพี่
ก็คือจะแยกย้ายกันเลยครับคือวง ETC จะไม่มีอีกแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับทำไมตอนนั้นเราถึงคิดอย่างนี้
เพราะมันไม่ประสบความสำเร็จไงตอนนั้นนะ
อืม
อัลบั้มแรกเนอะอัลบั้ม
อัลบั้มแรก
อัลบั้มแรกเราออกมาปุ๊บเพลงปล่อยออกมา
แรก
ครับ
เข้าไปในกระแสปุ๊บหายเงียบไป
ไม่มีงานสักงานเลยใช่ป่ะ
ไม่มีงานจ้างอะไรทั้งสิ้นเลย
ไม่มีงานจ้างเลย
อืม
เราก็ต้องแบบอยู่กับผู้มีพระคุณพี่โก้พี่คิมพี่ป้อมออโตบานเนี่ยเขามีงานเนี่ยเราก็ไป
อืม
ครับ
back up ให้เขาปุ๊บ
อืม
เขาพาไปเล่นภูเก็ต
ครับ
เก็บเงินซื้อเครื่องดนตรีอะ ไปเจอสึนามิอีก
ใช่
อืม
เครื่องดนตรีพังแบบพังเรียบเลยครับ
พังหมดเลย
ครับ
ก็ต้องไปกู้เงินมาซื้อเครื่องดนตรีใหม่
คือแบบเครื่องดนตรีมันแพงไงครับกลับมากรุงเทพแบบ
ใช่
อืม
เอาคีย์บอร์ดของพี่บีเนี่ยมาเทออกมาน้ำกับทรายแบบตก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 ลงมาไงครับ
อืม
น้ำในตาก็ไหลมาตาม
อืม
<laughs> น้ำในคีย์บอร์ด
มีไปจุดคลิกยังไงเราไปคุยกันยังไงว่าเออเราต้องเดินต่อหรือว่าเราจะแยกย้าย
เรามีพี่ที่ดีๆหลายหลายท่าน
ครับ
พี่หนึ่งจักรวาลพี่โก้แซกแมนพี่คิม พี่ป้อมออโตบานพี่อ้อมสุบลสุปัญโยนะครับพวกโปรดิวเซอร์เก่งๆเขาก็จะแบบพอรู้ข่าวว่าน้องแย่ก็จะมาช่วย
ครับ ครับ
จะมาดูมีอะไรมีที่ไหนให้ไปเล่นแทนไปเล่นไหม
ครับ
ก็เก็บเล็กผสมน้อยอะครับ
อืม
มีงานอัดเสียงอะไปแต่งเพลงอะลองแต่งเพลงดูอะไรเงี้ยครับ
ครับทำทุกอย่าง
ทุกอย่างอะครับที่เกี่ยวกับดนตรีที่เราถนัดนะพอผ่านมาได้เริ่มตั้งไข่ได้ละทำเพลงชุดที่สองออกมา
ครับ ครับ
ชุดเปลี่ยนได้เพลงแรกคือเพลงเปลี่ยนแม็กซ์
ครับ
สลันก็แต่งเพลงนี้เปลี่ยนชีวิตครับตั้งแต่นั้นก็
ครับ
ชีวิตก็ดีขึ้น
ฟ้าเริ่มมองเห็นพวกเรา
อืม พี่บอกกับบุคคลที่ผ่านมาที่เคยเป็น backup ให้เราเคยเป็นกำลังใจให้เราเคยเป็นตัวอย่างให้เรา ถ้าเขาดูอยู่อยากพูดอะไรกับเขาบ้าง
ทุกคน เป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกๆเรื่องเราได้เห็นพวกเขาเป็นตัวอย่างที่ดีมาตลอดแล้วก็รู้สึกว่าโชคดีที่พวกเราได้ได้เจออยากจะบอกว่าพวกเรารักมากๆขอบคุณมากๆที่
ครับ
ที่ช่วยเหลือพวกเรามา
มาพูดถึงผลงานล่าสุดดีกว่าครับผม ตอนนี้
ครับ
ETC มีซิงเกิลใหม่ มีอัลบั้มใหม่อะไรบ้างให้เราได้ได้ติดตามครับตอนนี้
ครับ ก็ตอนนี้ออกอัลบั้มเต็มนะครับ
ครับ
อัลบั้มที่มีชื่อว่า Push
ครับ
หลังจากที่เราออกเป็นซิงเกิลมาเรื่อยๆเลยประมาณ
ครับ
สองสาม ปีแล้วเนี่ยเจ็ดซิงเกิลแล้วครับที่เราออกมาตั้งแต่เพลงเจ็บและชินไปเองเป็นเพลงแรก
ครับ
ไปลงเพลงสุดท้ายที่ไม่อยากจะรับรู้นี่คือเจ็ดละพอมาครบสิบเพลงเนี่ยมันก็พร้อมกับคอนเสิร์ตใหญ่แล้วพอดี
ครับ วันนี้มีโชว์พิเศษให้เราได้ได้ชมกันด้วย
ใช่ครับ
พิเศษยังไงครับวันนี้
อย่างแรกคือสถานที่เลยเราไม่เคยเล่นคอนเสิร์ตในห้องฟ้าจำลองมาก่อนเลย
ครับ ครับ ศูนย์วิทยาศาสตร์รังสิต
แค่ดูข้างบนแล้วมันเป็นทรงกลมๆอย่างเงี้ยเราก็
อ่าใช่ฮะ
งงแล้วล่ะ
ครับ
อันนี้เป็นการเล่นที่น่าจะสนุกครับวันนี้
เป็นการเล่นแบบแนวไซไฟมากนะครับตอนนี้
future future นิดนึงอ่า
future หน่อยเออและวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้ง ห้า คนมากๆเลยนะที่มาให้แนวคิดดีๆ
ครับ
แล้วก็แรงบันดาลใจดีๆให้กับเขย่ง 9 กระโดดด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่ๆ ETC ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณจัดนักครับ
ยินดีจัดหนักครับ
ยินดีจัดนักครับ
ครับ ยินดีจัดหนัก
เชื่อว่าโลกจะแตกใช่ไหม เชื่อในคำทำนายกันมา เชื่อว่าจะขอพรและดาวหล่นจากฟ้าแล้วมันจะจริงใช่ไหม เชื่อเหตุผลมันมีอะไรมากมาย ที่ใครๆก็ยังเชื่อกันและจะผิดอะไรถ้าที่ฉันนั้นเชื่ออยู่สิ่งเดียว เชื่อในความรักเท่านั้นเธอและทำให้ฉันงมงายและความจริงรู้มันไม่ง่าย แต่รักจนหมดใจ ไปแล้วเธอใครบอกยังไงไม่สนจะเป็นคนไม่เชื่ออะไรแต่ตอนนี้ฉันนั้นงมงายเชื่อในความรักเท่านั้นเองเชื่อในพรหมลิขิตใช่ไหม เชื่อกันไปเรื่องโชคชะตา และเชื่ออะไรมากมายที่ไม่เคยหาคำตอบเจอว่าคืออะไร เมื่อเหตุผลมันมีอะไรมากมาย ที่ใครๆก็ยังเชื่อกัน และจะผิดอะไรถ้าที่ฉันนั้นเชื่ออยู่สิ่งเดียว เชื่อในความรักเท่านั้นเธอและทำให้ฉันงมงายและความจริงรู้มันไม่ง่าย แต่รักจนหมดใจ ไปแล้วเธอใครบอกยังไงไม่สนจะเป็นคน ไม่เชื่ออะไรแต่ตอนนี้ฉันนั้นงมงาย เชื่อในความรักเท่านั้นเอง เชื่อในความรักเท่านั้นเธอและทำให้ฉันงมงายและความจริงรู้มันไม่ยาก แต่รักจนหมดใจ ไปแล้วเธอใครบอกยังไงไม่สนจะเป็นคนไม่เชื่ออะไรแต่ตอนนี้ฉันนั้นงมงาย จากไม่เคยเชื่อเลยสักอย่างเหมือนฉันงมงายเชื่อในความรัก
สำหรับอนาคตของพวกเรานะครับเราก็มองว่าจากอดีตที่ผ่านมาเราอยู่กันมาสิบกว่าปีทำวงตั้งแต่อยู่เชียงใหม่จนทุกวันนี้เรามีแฟนเพลงที่รักเราแล้วก็เราภูมิใจมากที่เราได้อยู่กับเขาจนถึงทุกวันนี้เราก็อยากจะรักษาแฟนเพลงต่อไปเรื่อยๆตราบใดที่เขายังคงสนับสนุนและก็อยากฟังพวกเราอยู่เราก็คงไม่หนีหายไปไหนครับแล้วก็จะเดินหน้าพัฒนาตัวเองหาข้อมูลใหม่ๆในการทำงานพยายามจะคิดค้นดนตรีสำเนียงใหม่ๆในสไตล์ ETC เป็นของขวัญกับแฟนเพลงตลอดไปครับ
ช่วงหน้า อัปเดตกระแสนิยมต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์กับรองเท้าสปอร์ตแฟชั่นสุดฮิตยั่วใจสาวๆ นาฬิกาสุดเท่สำหรับคนใจบุญ และสถานที่ออกกำลังกายยามค่ำคืนแห่งใหม่ของชาวกรุงเทพ